มาถึงวิกซีลาดพร้าวแล้วนะคะ วันนี้มากับน้องมาทำบัตรค่ะ มาสแกนลายนิ้วมือนะคะ มาถึงวิกซีลาดพร้าวแล้วนะคะ วันนี้มากับน้องมาทำบัตรค่ะ มาสแกนลายนิ้วมือนะคะ ซีลาดพร้าว
เที่ยวด้วยกันไหมคะ นานๆทีละครั้งค่ะ
เราจะไปหาเพื่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน
ไปติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ
ไหนล่ะ
ซอยสามแปดอยู่ตรงไหนวะ
ทีละสามห้าลูก
เดี๋ยวตามหาเพื่อนแป๊บนึงนะคะ โอเค
เจอแล้วนะคะ
แล้วก็จะไปหาเพื่อนที่ร้านอาหารไทยเอ่อร้านไทยใหญ่ที่เขาขายของของไทยใหญ่ทุกทุกชนิดนะคะ ที่ ลาดพร้าว เก้าสิบแปดเนาะ อย่าเดินอย่าเดินกลางถนนดิ
ใครพาเดินเนาะไอเราก็งง
จะถึงแล้วนะคะ
ระวังสะดุดนะจ๊ะ
คนเยอะมากมาย ถึงแล้วมันมันเนี่ย ตรงไหนอะ อ่าทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
ปึ้งอะไรแล้วอ่ะ
น้องค่ะเมื่อเหลือเข้ามาอยู่ที่ลานใต้ ที่อะไรก็ลาดพร้าวเนี่ยเนาะ
แปดห้า
ลาดพร้าวซอยเก้าแปดค่ะ อันนี้เป็นก้นตั้งหลายห้องค่ะเนี่ย ตั้งเสียงกันเองก็
อ๋อเป็นคนเมืองใหญ่ค่ะ
เมืองใหญ่
ใครอยู่เมืองนอกเขาเนี่ย
ใครอยู่ใครอยู่เมืองนอกเนี่ย อยู่ไรคะ
เรียกค่ะ
อะไร
งานเป็นเดือนว่านั่นโลกอยู่พวกนะ ฮะอะไรเนี่ย
จะลงยูทูบนั่น
ถามว่าอยู่กันเลยนะ
ในสงขลาในก้นตั้งหลายไหน
คนเมืองสู้ค่ะ
เช่น ตักเสียงอะไร
ขอร้องอย่าไว้คนลงนะ
สาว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 ๆก็นำนะคะไม่ได้ อ่ากำเปเข้ากว่า ถ่ายว่าเราต้องได้ถ่ายทางค่ะเนาะ ข้าวซอย เนื้อส้ม ส้มมี มีส้มอ่ะ เกินเนอะ ไปแล้วอ่ะพี่ทางไปแล้วอ่ะ ต้องหวานนะปะลูก
หวานอ่ะหวานอ่ะ
ต้องหวานอ่ะ
อร่อยมาก ข้าวซอยไต ใครๆกินก็ตามมาเลยเนี่ย
ใครๆกินก็ต้มมาค่ะ